ขายบัตรให้เด็กน้อยนะคะ บัตรครั้งแรกนะคะเจ็ดปี บ้านเถอะ
น้องน้อยเอาไปเที่ยวแน่เออเออ
โอ้ยไปอยู่ในละเนาะสบายก็มองมาเนาะ
เที่ยวแน่บ้านแน่
สบาย สบาย
มันไปที่เก่านะ
ขยับนิดนึงนะคะ ยิ้มนิดหน่อยนะคะ หนึ่งสอง โอเคเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่สาวจันถ่ายบัตรแล้วทั้งนอกเนาะสาวจันก็จะมาสแกนบปหนึ่งเพื่อผลิตบัตรนะคะ ก็จะเอาเข้าไปในเครื่องสแกนนี้นะคะ มื่อนี้ก็มีพี่น้องมาถ่ายบัตรหลายคนอยู่จ้า สาวจันก็ถ่ายตั้งแต่เช้า สอดเที่ยงกึกนะจ้าเพื่อนๆจ้า มาเด้อจ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบัตร คนไทยคนลาวเฮ็ดเบิดนะจ๊ะ บัตรไทยบัตรผู้ไม่มีสถานะบัตรเราอพยพนะคะฝรั่งกับเฮ็ดคือกันจ้า เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา เธอ คือจังนาดาขั้นตอนในการพิมพ์บัตรก็เรียบร้อยนะคะบัดนี้ก็สิได้หาเอาบัตรไปให้น้องเพิ่นได้จ้ะกว่าจะผลิตได้แต่ละบัตรนะคะ ได้แล้วนะคะบัตรประชาชนค่ะนิ้วชี้วางเลยค่ะ เก็บลายนิ้วมือลงบัตรนะคะ เรียบร้อยค่ะเอามือออก รับบัตรค่ะ เรียบร้อยค่ะ จ้า ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยจ้ะ สีไหนเนาะ จ้าเพื่อนๆวันนี้ซาจันก็เสร็จขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะตะไคร้มาปักให้ซาจันน้ำนะคะ ผู้ห้ามบอกเบิ่งมือกันอย่าลืมกดติดตามซาจันด้วยเด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้บ่พลาดเวลาซาจันได้คลิปเมื่อลงมาเบิ่งเนาะวันนี้ซาจันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องถ่ายบัตรหลายสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะคิดว่า ซาจันก็ถ่ายตั้งแต่เช้านะคะตอนนี้ จะโมงเนาะบ่ายสามแล้วพี่น้อง
ตั้งท้องถิ่น
สี่บัญชีเลือกตั้งอันอบตเลือกตั้งนายกอบตเขาเลยละจ้า เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อสุขุสุขคนนะละผู้หลงแข่งขันกันก็ได้เนาะ ก็ได้มาสุขคนนั่นแหละจ้ามาบริหารท้องถิ่นของเราใช่ไหมเจ๊ จ้า มาค่ะพี่น้องมาสี่บัญชีเลือกตั้งนำกันจ้าบัดนี้ ไทยบัตรกับเมื่อเมื่อแล้วบัดนี้มาสี่บัญชีอันนี้คืองานสาวจันนะคะ แล้วก็สาวจันก็มีคนสวยมาช่วยด้วยนะคะเจ๊แก้ว สิอยู่ในนั้นพี่น้องมันยังสะดวกถ้าไปฉีกอยู่โต๊ะมันก็คับแคบจ้า เดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบาย เดี๋ยวสาวจันเธอเบิ่งที่มันสีแล้วหมดละ ขั้นตอนเอกเบลอเป็นเบลอ
งานมันเป็นบัญชีงานนี่
อาจ้าพี่น้องมาจัดชุดบัญชีเลือกตั้งจ้า มาซอยนะจ้า
เจ๊ งานมันคือบ่มีเลย
เอามามาหมด แล้วจัดมาเป็นผู้จัดชุดเพื่อเจ๊แก้มเฮ็ดนะคะ กำลังจัดเรียงบัญชีจ้า สิแล้วแล้วนะจ้าพี่น้อง แล้วตำบลหนึ่งก่อนมาเนี่ย แยกไว้ให้เพิ่นจ้าเอาแม่มาได้มาได้ได้ แยกไปให้อัน หน้าที่อบตเพิ่น
หมู่ห้าได้เหรอเจ๊
มายังทำอะไรถูกเลยนะ งงกันแล้วเนาะเฮาเนาะเฮ็ดกันสองคนก็งงกันสองคนจ้าพี่น้อง ลงมาลงวางอยู่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฮะแต่ใครมาฝากให้ฉันจันได้แล้วจ้าเมื่อไหร่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปทำแล้ว
จนคำมาปะปิดระบอปิดระบอ
ไปไปปีเลย
ปิดก่อนปิดกัน ปิดระบบกันจ้าพี่น้องจ้า สิเมื่อแล้วมันนี้ ตะกี้ว่าสิเอาสองตำบลหรือบ่ไหวทำก่อนเลย
เจ๊